อะได้ปะ
ได้
ความ กำลังจิตเราที่ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะได้ไหมได้แต่เยอะไหม
ได้
เยอะเท่าพลังของพระมารดาไหม
ไม่
แล้วเราบูชาพระมารดามีพระมารดามีเทพเทวาเพื่ออะไร เพื่ออะไรรู้ยัง รู้ยังว่าเพื่ออะไร เพื่อท่านช่วยผลักดันไง
อืมช่วย
ให้เราหมดเวรหมดกรรมเร็วขึ้นและผลักดันเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้เร็วไง ถูกเปล่า แต่ท่านมา ใช้หนี้กรรมให้เราได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ใช้หนี้กรรมให้เราได้ปะไม่ได้นะ วันนี้เข้าใจมากขึ้นนะ มีองค์มีเทพหรือว่ามีเทพที่อยู่ในตัวเราท่านต้องการให้เราปฏิบัติพอปฏิบัติแล้วบุญตรงนี้เราถวายให้กับครูบาอาจารย์ให้พระพุทธองค์ให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็ให้กับองค์ในเราใช่ไหมวันนี้และพลังบุญตรงนี้จะเป็นพลังที่มารวมตรงนี้นะแล้วท่านจะ พึบ ส่งไปให้ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีพระมารดา
ไม่มีคนชี้นำ
ไม่มีคนชี้นำไม่มีพระมารดาที่แบบว่าพลังท่านช่วยท่านมีท่านมีพลังอานุภาพสูงอะถ้าเราเชื่อจริงปะ มันเป็นพลังงานนะเนาะที่เรามองไม่เห็นนะ ท่านไม่มีรูปร่างท่านเป็นพลังงานที่ผ่านอาจารย์แม่และเมื่อทุกคนถวายบุญมาเนี้ยพลังตรงเนี้ยก็จะส่งถึงท่านและพอส่งถึงปุ๊บท่านก็จะส่ง
ส่งกลับมา
ส่งกลับให้เราให้เราส่งไปให้เจ้ากรรมนายเวรได้มากขึ้น double อะมากกว่าปะ
มากกว่า
จากสิบเป็นร้อยเงี้ย เข้าใจยัง
เข้าใจ
ว่าทำไมเราถึงต้องบูชา บางคนบอกว่าทำไมต้องบูชาทำไมต้องศรัทธาเราก็เดินตามศาสนาตนเองนะทำตามศาสนาก็ได้ก็ทำได้นะแต่ถ้าไม่มีเทพเทวาล่ะ ก็จะได้แค่ภาวะเราปะ เออนะสาธุนะ เรามีเทพเทวาเป็นครูบาอาจารย์ เรามีองค์เทพอยู่ในตัวเราและเรามีองค์ธรรมก็คือเรานับถือศาสนาพุทธใช่ปะก็คือเห็น เฟซบุ๊ก อาจารย์แม่มะส่วนตัวศรัทธาธรรมศรัทธาเทพท่านให้ใช้ชื่อนี้ตลอดไม่ได้ใช้ชื่ออีโจ๊กนะ <laughs> ใช้ชื่อศรัทธาธรรมศรัทธาเทพ ไม่ต้องใช้ชื่อตัวจริงแต่ว่าท่านให้ธรรมะ หล่อเลี้ยงจิตใจ แล้วก็คอยให้ธรรมะยามเช้าถูกปะแล้วก็ศรัทธาในเทพเจ้าให้คนเข้าใจในเรื่องเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้เป็นจุดยืนของการเรียกว่าเป็นคนมีองค์ที่มีธรรมและมีเทพ และเมื่อเราเราในศรัทธาธรรมศรัทธาเทพแล้วอะแล้วเราเข้าใจจริงๆอะเราจะรู้ว่าการที่เรามีองค์ท่านอยู่ในตัวเราเนี่ย เพราะอะไร และบางคนเขาไม่เข้าใจเหมือนในกระแสโซเชียลเป็นมุมสองด้านที่ว่าให้เอาองค์เทพไปทิ้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อาจารย์แม่ก็บอกว่า ก็คือตรงเนี้ย ความ ที่เรามาเกิดอะ ความเป็นมนุษย์อะ มีบุญมีบุญสัมพันธ์ต่างกันเขาอาจจะไม่มีบุญสัมพันธ์กับเทพเทวาเขาก็ไปสายตรงกับพระพุทธเจ้าเลยแต่ถ้าเกิดเราสายตรงกับพระพุทธเจ้าได้ปะ
ไม่ได้
เราจะข้ามขั้นได้ไหมถ้าเรามีพันธสัญญากับพระแม่อุมา เราสัญญากันไว้ก่อนมาเกิดอะ แต่เราจะบอกว่าไม่เอาอะเราจะไปทางพระพุทธเจ้าเลยแต่ท่านก็ไม่ได้ให้เราไม่นับถือพระพุทธเจ้านี่นะ ท่านก็ให้เราเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเป็นมาสายนี้นะสายธรรมสายเทพนะ
ชี้นำ
เออแต่ถ้าเกิดอีกอีกอีกสายหนึ่งก็เป็นสายพระเกจิอาจารย์นะต้องไปทางสายพระเกจิอาจารย์นะถูกปะที่เป็นสายที่แบบนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาโดยตรงแต่อีกสายหนึ่งก็เป็นสายอีกอีกเวหนึ่งอ่ะอีกอีกเส้นทางหนึ่งแต่มันไปเป้าหมายเดียวกันปะ
เป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายเดียวกันไหม
ค่ะ
ว่า
ต้องทำความดี
ทำความดีและมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะสูงสุดเหมือนกันปะ
เหมือนกัน
เหมือนกันไหมแต่ทางใครทางมันปะกรรมดีมีหลายทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วต้องไม่ลบหลู่และต้องไม่ว่าไม่ว่าร้ายไม่ทำลายกันและทางใครทางมันทางเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางแห่งกรรมดีนับว่าเป็นสิ่งดีๆแล้วอะลูกเข้าใจใช่ปะเคลียร์ไหม
เค
ชัดไหมวันนี้
ครับ
ชัดเจนไหมจริงปะนะขอให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงมีองค์อะเพราะเรามีพันธสัญญาแล้วทำไมเราต้องไปบูชาพระเกจิอาจารย์ที่นี่ที่นี่ก็บุญสัมพันธ์แต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าทุกคนมามีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์แม่แม่โจ๊กทุกคนเนี่ยตายไหมนะตายพื้นที่ไม่พอหรอกทุกคนมีหน้าที่ต่างกันไงแล้วก็ทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะไปแต่ละที่มีบุญสัมพันธ์ในแต่ละกายสังขารไม่เหมือนกันไงเนาะพอเข้าใจปะเหมือนอย่างเงี้ยมีบุญสัมพันธ์กันต้องมาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันใช่มาเป็นแฟนสามีภรรยากันนี่บุญสัมพันธ์กันไงให้หนียังไงก็หนีไม่ได้ถ้ายังมีบุญมีกรรมต่อกันจริงไหมนะเข้าใจแล้วนะแต่ถ้าเมื่อไหร่หมดเวรหมดกรรมต่อกันบางคนน่ะเกิดมาเป็นลูกเป็นเจ้ากรรมนายเวรแม่อีกบางคนเป็นแม่ก็มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรลูกอ่ะเคยเห็นปะ
เคยค่ะ
พ่อเป็น
ชัดค่ะ <chuckles>
พ่อเจ้ากรรมนายเวรใช่เป็นวนวนเวียนกันอย่างเงี้ยพ่อที่ข่มขืนลูกก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรอีกเห็นปะแล้วก็ลูกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็เจ้ากรรมนายเวรอีกเนี่ยกงกรรมกงเกวียนแต่ถ้าเกิดเราอยู่คู่เราดีไม่เป็นไม่เป็นเรียกว่าภัยต่อตัวเราไม่เป็นอกุศลให้กับเราไม่เป็นข้าศึกอะเนาะเราก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ
ค่ะ
จริงไหมใช่ไหมลูกถ้าเป็นแบบบางทีเราได้คู่ที่ดีจิตใจดีแต่อาจจะไม่ได้รวยอาจจะไม่ได้หล่อมากมาย
ก็เหมือนวันแรกที่ท่านมาที่เนี่ย
เออ
ท่านแม่บอกแบบนี้ว่า ถ้าไม่ดีเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ
เออ
เขาก็เลยยึดมั่นจนวัน นี้ <chuckles> ยึดมั่นคำท่านแม่
ใช่ไหม เหรอ
ถูกใจเขาอะ <chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงไหมจริงไหมเนาะสาธุนะ
ไหนปิงสารภาพสิใช่ไหม
สาสารภาพนี่ใช่ไหมใช่ยังไง
ต้องดีครับ
ใช่
<chuckles>
ถ้าไม่ดีอยู่ไม่ได้เนาะจริงนะทุกอย่างอะมันในความเข้าใจแล้วก็ต้องปรับให้เข้าเข้าใจกันและกันการอยู่ร่วมกันเนาะ
ค่ะ
สาธุนะวันนี้ได้มาสนทนาธรรมนะมีความสุขนะเนี่ยได้คุยกันนานเลยนะคุ้มไหมเนี่ยมาคุ้มเลย
มามาไกล
<laughs> มาไกลๆต้องอยู่นานๆ ไม่ใช่มาแค่แบบแป๊บเดียว
แล้วกลับ
ครึ่งชั่วโมงเอ้ยเดี๋ยวคิวยาวเดี๋ยวคิวมาต่ออีกอย่างเงี้ย ไม่เอาอ่ะ อาจารย์แม่ไม่เอานะ มาแล้วต้องตั้งใจ แล้วไม่ใช่รีบกลับ มาแล้วแบบอะไรลนก้นอย่างเงี้ย นั่งแล้ว โอ๊ย จริงนะ ใช่ปะ อืม มาแล้วต้องอยู่กันนานๆ แล้วก็ต้องเข้าใจ มันจะได้อะไรกลับไป แต่ถ้าเกิดมาแล้วแบบ มาแล้วแบบแป๊บๆ โอ้เดี๋ยวมีคนมาต่อคิวแล้ว ถึงอาจารย์พ่อถึงต้องถามว่ามากี่คนแล้วมาทำอะไร และเพื่อที่จะให้เวลาไง ต้องให้เวลาคนหนึ่งเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะอาจารย์แม่ต้องให้เวลานะ วันหนึ่งอาจารย์แม่จะรับแค่ไม่เยอะไง จะรับแค่ไม่เกินสิบคน บางคนถามว่า รับทีกี่คิวเป็นสามสิบคิวร้อยคิวมะ เมื่อก่อนนะใช่ อย่างนี้ไม่เอาแล้ว เมื่อก่อนนะล้นเลยนะ ลองเต็มเลยนะ แล้วที่จอดรถก็ลำบาก เดือดร้อนชาวบ้านเขาอีกไม่เอา จะทำอะไรต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น เอาแค่พอดีพอดี และไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะ ถึงไม่เอา <laughs> เล่นมุกอีกแล้ว <laughs> มาที่มุกอีกแล้ว ใช่ปะ ไม่ใช่ แต่ว่าเอาที่ความสบายใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน ถ้าแห่กันมา ใช่ปะ แห่มาเยอะๆ คิวยาว อ่ะ เจิมละ เปิดละ อ่ะ เร่ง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 อ่ะเดี๋ยวกลับไป
กลับ
พอละ
ห้านาทีเสร็จได้เงิน
เออ เออ ห้านาทีป่ะ ค่าครูเท่านี้ละ
<laughs> วางวาง
วางวางวาง อันนั้นธุรกิจแล้วอ่ะ ไม่ใช่การช่วยเหลือที่แท้จริง พอเข้าใจนะ เหมือนที่ที่ลูกเห็นนะ อาจารย์แม่ ไม่ว่าจะเป็น